เรียนเชิญอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟฮะ
เชิญครับผม
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์โฉบเคยแบบมีอาการซิกงิกไหม
น่าจะน่าเคยแหละครับ
ต้องเคยบ้างเคยบ้างอาจารย์ครับวันนี้เราจะสอนบรรเทาอาการอะไรครับ
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นตึงแหละนะครับก็จะเป็นพวกหลังพวกขา
เคยปวดหลังปวดขาไหมเตง
โอ้ยบ่อยมากค่ะเพราะว่าหนูอยู่บนส้นสูงตลอดเนี่ยจะปวดขาปวดหลังบ่อย
เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ง่ายๆด้วยตัวเอง
ครับผมอันนี้ก็เป็นท่าพื้นฐานเลยง่ายๆเนาะโยคะก็ชอบใช้นะครับผมบางคนเนี่ยตึงมากจนอันนี้ไม่ลงเลย
ยืดขาได้ไม่สุด
ยืดขาได้ไม่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆกล่อมก่อนนะเรียกกล่อม
คือขยับนี้แล้วเดี๋ยวมันจะได้เองใช่ไหม
ค่อยๆใช่ครับผมพอเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ค่อยๆโน้มตัวจริงๆโน้มตัวเราก็จับเนี่ยนะถ้าจับได้นะครับผม ถ้าไม่ได้นี่เราเอามือเนี่ยมางัดเส้นเนี่ยกลับแล้วก็ดึงออกดึงออกนะพอเสร็จปุ๊บก็ยืดใหม่
อืม
นับหนึ่งสอง
พอขังไอ้ซ่องนี่มันจะดีขึ้นมันจะง่ายขึ้น
มันจะค่อยๆเริ่มเสร็จปุ๊บกลับมาคลายหลัง แต่ข้อสำคัญต้องค่อยๆทำนะครับเราเร่งไม่ได้แทนที่มันยืดหยุ่นมันจะกลายเป็นการอักเสบแทน
ลำไยทำได้ไหมอย่างเงี้ยยืดอย่างเงี้ยได้ไหม
น่าจะได้อยู่ค่ะ
น่าจะได้เขาเต้นอะไร
บ่อย
อ่อน
ใช่เขาตัวอ่อนมากเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับโอเค
อาจารย์อีฟครับผมเรื่องสมุนไพรครับ
ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่หวัดเยอะนะคะก็เลยจะมีสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของระบบหายใจเยอะหน่อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้มันคือผักชีลาวค่ะ
กับอันนี้คือเทียนตาตะกแตน
มันคืออันเดียวกัน
คือเมล็ดของเขาค่ะ
เมล็ดของผักชีลาว
นะคะเราเรียกว่าเทียนตาตะกแตนนะคะซึ่งส่วนใหญ่ในยาไทยจะอยู่ในยาหอมนะคะแต่สรรพคุณเดี่ยววันนี้ที่จะมานำเสนอเนี่ยจะเอามานำเสนอในเรื่องของการบรรเทาอาการหวัดมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสนะคะนอกจากเราจะกินแกงอ่อมบรรเทาอาการหวัดได้แล้วนะเราก็นำเมล็ดนะคะ
ซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องค่ะก็นำมาประมาณ60 กรัมค่ะ
คั่วก่อน
ใช่คั่วก่อนให้หอมเสร็จแล้วก็นำน้ำค่ะลงไปแล้วก็ต้มพอเดือดอะค่ะปรุงรสด้วยน้ำผึ้งให้มันหวานหวาน
ให้
ปลาแรมปลาแรมให้กลมกล่อมใช่แต่ว่าจะมีความหอมแล้วก็ความร้อนค่ะอันนี้ก็จะช่วยไล่หวัดได้ดีมาก
โอเค
จะเห็นได้ว่าการรักษาหวัดของแพทย์แผนไทยไม่ได้มีเฉพาะฟ้าทลายโจรกับกระชาย มีอีกหลายตัวแต่เรายังไม่รู้
มากๆใช่
วันนี้นะฮะกราบขอบพระคุณอาจารย์โฉบครับ
ครับ
เพจชุมทางดาวทองและช่องชุมทางดาวทองช่อง 7 ทาง YouTube ขอเชิญทุกท่าน กดไลค์กดแชร์เพจกดติดตามช่อง กด Subscribe กดอะไรก็ได้มีปุ่มอะไรกดให้หมด
Absolutely.
เพื่อให้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาหากยอด Follow ของเราเป็นไปตามเป้า เราจะได้ไปญี่ปุ่น นี่ ทุกท่านครับผมขอเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนร่วมของรายการของเรา หากผมได้ไปญี่ปุ่นจริงๆเราจะซื้อของฝาก มาฝากแฟนเพจ คนที่ดูช่องชุมทางดาวทองทุกท่าน ขอบคุณมากครับ